โยเดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Rogue Company Elite นะท่านผู้ชมนะ มาเนี่ยเราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยครับ เกมนี้มันเป็นเกมแนว Third Person หรือว่ามุมมองบุคคลที่ 3 เป็นแบบ FPS นะ มาเดี๋ยวเราจะเล่นกันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ หลายคนงงนะครับ มันคือแบบเกมอะไรอะพี่ ลองไปดูก่อนครับ แล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นเกมแนวไหน <laughs> บอย มากดตรึงกดตรึงอีกระจิกกระจิกกระจิก อันนี้มันก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาล็อบบี้นะท่านผู้ชมนะนี่มันก็จะมีในส่วนของการจัด loadout ต่างๆนะครับการปลดล็อกปืนต่างๆนะที่เราต้องการแบบว่าจะมาใช้งานนะครับแต่ผมจะเอาปืนอันนี้มานะครับ Assault นะครับ Assault Rifle แล้วก็ระเบิด grenade นะฮะท่านผู้ชมนะมีหมดเลยนะครับระเบิดอะไรที่เราอยากได้นะครับผมจะเล่นให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะเล่นในส่วนของตัวนี้นะครับตัว heal นะแต่ละตัวมันก็จะมีแบบว่า skill ติดตัวนะครับ นี่ของผมตัวนี้เป็นตัว heal นะครับ ตัวตึง เฮ้ยผู้ พี่เล่นบนมือถืออะไรนะครับ ก็คืออย่างที่น้องๆถามกันมาหลายคนเลยนะครับ พี่เล่นบนมือถือในส่วนของ ROG Phone 6 นะครับ เป็น Snapdragon 8 Gen 1 Plus นะฮะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนใครนะครับแบบเอ้ยพี่มันแพงเกินไป ROG อ่ะไปซื้อตัวอื่นได้นะครับ มีOppo X4 GT นะครับท่านผู้ชมนะ ตอนนั้นเป็นDimensity 8001 นะครับ ก็เป็น MediaTek นะ เล่นได้เหมือนกันนะครับ ดีด้วย มาท่านผู้ชมนะเฮ้ยมันจะมีเงาแดงๆอยู่ตรงนี้ครับเราก็เข้าไปยิงนะครับ นี่เราสามารถที่จะล็อกได้นะครับ ยิงแบบ auto นะครับ เดี๋ยวเป็นไงล่ะ แต่ตัว map นี้มันให้เราทำการทำอะไร เออ โอ้ตาย <laughs> นานี้ เราโดนยิงนะครับ ไป let's go ส่งยัง bad sad ยัง boy นี่ skill เราก็มีนะครับ skill ปาเลือดนะ แล้วก็ยืนยิงชิวๆเลย ก็ตึงก็ตึง ยิงครับ เข้าหัวครับโคตรตึงก็ตึง
Richman Shop ฉลอง 300,000 sub แจกยับซับกระจาย แจกหนักกว่า 70,000 บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า 199 บาท มากกว่า100รางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค 2 ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ Line
วางระเบิดไปฮะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห โดนยิงฝั่งซ้าย เอาว่ะ ไอตัวนี้เล่นเก่งนี่ ไอเฉินนี่ เฉินเล่นเก่งนะครับคนดู อันนี้เป็นทีม deathmatch นะครับท่านผู้ชม เราต้องยิงให้ถึง 50 ตัวนะครับ ถึงจะชนะ โรยสลิงไปครับ สวย ส่งยังแบดแซดยังบอย เอาวะคนดู อุ้ยไม่ตายได้ไงวะ อะไรอ่ะแม่งโคตรตึกเลยเราเจอตัวตึงว่ะเราเจอตัวตึงในเกมว่ะคนดู เออ โอ้โอ้ เยอะนะเนี่ย วันนั้นแม่งยิงโคตรโหดอ่ะคนดู ล่วงล่วง ไปยิงเข้าหัวนะคนดูนะ สวย เออเอาว่ะ สวยตาย สวยตายโคตรตึง โอ้ปืนมันดีแต่คนดู โอ้ยิงกว่าจะโดน โยนมาแล้วระเบิด เฮ้อ โอ้ แม่งเอ้ยโคตรตึง ฝั่งนั้นแม่งยิงกันโคตรโหดอ่ะคนดู ส่งยังแบดแซดยังบอย ตายว่ะฝั่งนี้ฮะ ยิงได้นะครับ สวยตาย ปืนมันดีดนะครับคนดู โอ้โอ้ โอ้ยโอ้โห ออกจากฝั่งซ้ายมาว่ะ ล่วงโอ้ปืนแม่งเขาแรง AK เราอะแต่มันโคตรดีด โคตรดีดโคตรเร็วโอ้โห ไอตัวนี้ตัวตึงฝั่งนู่นว่ะคนดู เกมมันปรับเป็น 60 fps ได้แล้วนะแต่ว่าตอนนี้เขาเหมือนว่าเขาล็อก setting กราฟิกมานะครับประมาณได้แค่นี้ เอาวะเอาวะมา ทีมเรายังโอเคอยู่ โอ้โห ก็ตรึงก็ตรึงไอ้พวกเนี้ย ลาเธอได้สักทีปายาปาเลือดก่อน โอ้เก็บ2ครับอย่างนี้ ฮิวเลยครับ สวยก็ตึง เอาดีเอาดี แล้วโดนมันอ้อมหลังได้เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย ตาย สวยตายโคตรตึง เย้ชนะเฉยเลย เฮ้ย พี่เป็นโคตรตึงเนี่ยโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับฝั่งเรายิงได้40ก่อนนะ เฮ้ยมันหมดเวลาก่อนไม่ใช่ยิงได้40ก่อนนี่ MVP ครับฝั่งไหนโอ้ฝั่งนั้นเหรอฝั่งไอ้เฉินเหรอเฉินมันทำไป20 damage นะครับฝั่งนู้นอะ เออเราอยู่ที่2อ่ะคนดู เห็นไหมเราอยู่ฝั่งซ้ายไปเกี้ยนะ <laughs> เฮ้ยแต่เกมมันสนุกดีนะถ้ามันปรับเป็นแบบ60 FPS ได้เนี่ยโอเคเลยนะครับคนดู โอ้โห very nice bro man
Richman Shop ฉลอง 300,000 sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า 70,000 บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า 199 บาท มากกว่า100รางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค 2 ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ Line
นี่เป็นไง นะครับ level up นะฮะ player เรา level up เรียบร้อยนะครับ เคลมของครับรับของเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นตัวละครอื่นดูนะที่จริงเรา up level ตัวละครเราเห็นไหมนี่ level up ไปแล้ว นะครับ เคลม รับของอย่างเดียวรัวๆนัวๆ โอ้ปืนเรา level up สัตว์เซเลยว่า KA 30เรา level up แล้วไปกด Play again เลยฮะ ส่งอย่าง bad sad อย่างบ่อยอย่างแบบนี้ไม่มีทางก่อน ก็ตรึงก็ตรึง ไงเฮ้ย drop อะไร supply เหรอลองกดดูก่อนนะโอ้เราได้ของมาเมื่อกี้นี้โอเค จอยแมทแล้วนะฮะคนดูนะ เยอะ เยอะเยอะ เอาว่า เฮ้ย King of the Hill ฮะ มา ทีเราลองเล่นตัวอื่นดีไหม ลองเล่นตัวผู้หญิงตัวนี้บ้างนะครับไอ้ skill มันคืออะไรอะ skill ใช้มีดนะครับน่าจะเอามีดเข้าไปฟันนะชัวร์เลยผมว่า เฮ้บอย โคตรึง มาละ โอเค ภาพก็โอเคนะเนี่ยภาพสวยนะครับคนดู ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมานะ นี่ผมแคปภาพไว้เยอะๆก่อน เขาเรียกว่าเป็นความทรงจำที่ดีของเกม ยังไง ลิงครับ ปืนเราแม่งโคตรตรึงอยู่แล้ว มันเป็นยึดจุดนะเนี่ย มันเป็นแบบยึดจุดแล้วคนดูเลือดมันจะถูกรีเองนะครับถ้าเราไม่โดน damage นะ ตายแล้ว เว้ยไอเฉินอีกแล้วแม่ง กูวนมาเจอมึงอีกแล้วเหรอทำไมเราไม่อยู่ทีมเดียวกันวะเฮ้ย skill เรามาแล้วคนดู skill มาแล้ว ปิ้ง โอ้ <laughs> แม่งเอ้ยโอ้ยตัวนั้นมันตั้งโล่ได้ด้วยคนดู เอาวะเอาวะ ส่งยัง bad sad ยัง boy ยึดจุดมาแล้วครับ เอาดิเอาดิ กดตรึงก็ตรึง ไอเฉินไอเฉิน สวยสวยโคตรตึง นี่มันเป็นจุดเรานะครับคนดู เออเป็นไงล่ะ เกาดิปืนกูก็แรงอยู่นะเฉิน เอาไปดิตายไปดิ โคตรตรึงโคตรตรึง เฮ้ย โคตรตรึงโคตรตรึงเอาระเบิดไปเคลี้ยงใส่ จะมามีคนจะมาด้านข้างไหมหลบนะครับให้โดน damage ก่อนอย่างแรกจุด C นี่มันเข้ายึดให้ได้นะครับ ยึดจุด C ได้แล้ว มีคนอยู่แถวนี้ โอ้ยไอเฉินมา ฝั่งทีมเรามันไม่ลุยมาเลยคนดูดูดิแม่งเอ้ย ส่งยัง bad sad ยัง boy อยู่ไหนกันหมดนะหนุ่ม เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ตายเฉินตาย โอ้ยจะเอามีดไปซ้ำมันสักหน่อย <laughs> เอาวะเอาวะเฮ้ย เฉินมันโหดอยู่นะ ถ้าเราขึ้นลำกล้องมันจะทำให้เรายิงแม่นขึ้นนะครับคนดูนะขึ้นลำขึ้นลำลิงอะลิง โอเค โอเค โอ้ยมัวแต่ชักกระสุน หนึ่งนะครับผมขอเอา Y trigger เข้ามาเพิ่มถ้าเป็น gaming phone มันจะโกงงี้คนดูมันมี Y trigger ด้วยนะ โอ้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  โดนยิง โอ้ยอีกนาทีนึงเราต้องยึดให้ได้นะเนี่ย เพื่อนเราไม่ทำงานเลยเราแม่งยิงอย่างเดียวยิงคนเดียวเลย ปืนเราแรง ปืนเราโคตรแรงคนดู โอ้ เจ็บตัวเฉย โอ้ ยืนชิวยืนชิวตายคนดู ปิดไวทิกเกอร์ก่อนของผมกลัวมันอันนี้ไง กลัวมันกดปุ่มพลาด โอ้ย ส่งยังแบดแซดยังบอย นี่เราปรับได้นะให้มันยิงแบบ auto ไม่ auto ก็ได้นะครับคนดู ปรับโหมดได้โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับในส่วนของเจ้าตัวเกม Rogue Company Elite นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมมือถือนะครับโหลดได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยเปิดให้เล่นเฉพาะในส่วนของ Android เท่านั้นนะฮะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยใครต้องการโหลดก็ไปโหลดกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะส่วนใครต้องการเติมเกมดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal ก็ไปเติมไปที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม 24 ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานออนไลน์ Official ถึง 300,000 คนนะท่านผู้ชมนะโดยเฉพาะเจ้าตัวเกม Overwatch นะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆโดนๆไปกดเลือกเติมกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวไปก่อนแล้วก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า
Richman Shop ฉลอง 300,000 sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า 70,000 บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า 199 บาท มากกว่า100รางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค 2 ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ Line